สวัสดีครับ วันนี้ เราได้ของมาใหม่ อันนี้ก็ว่าจะมารีวิวให้ดูนะครับ ได้มาจาก มิสเตอร์ DIY นะครับ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องที่สามารถ พับได้นะครับ ยี่ห้อ WB นะครับ ก็ ราคาถูกก็เลยมาลองรีวิวเล่นๆดูนะครับ ทำอะไรได้บ้างอย่างที่หนึ่งก็คือมีอยู่3ขาแล้วก็ ปรับขาให้มันยาวได้นะครับ มี ตัวพับ ตัวจับกล้องที่สามารถพับไปหน้าถอยหลังได้นะครับ ตัว ยึดกล้องสามารถขยับขาออกได้นะครับ รีวิวประมาณนี้นะครับ จากกล่องรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะกันดูนะครับมีอะไรบ้าง แกะมาดูแล้ว เลยให้อุปกรณ์มา 2ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นขา นะครับ ส่วนที่เป็นขาเนี่ย ดูแล้ว แต่ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีคู่มืออะไร ก็ น่าจะ ตามกล่องแล้วกันนะครับว่า ก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานง่ายๆเนาะ ก็ถ้าเผื่อเอามากางขาออกก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นขาต่ำ สามารถ กดแล้วก็ ลูดขาเล็กออกมา ได้ที่ความยาวสูงขึ้นนะครับ ก็ตั้งปรับได้ แล้วแต่สะดวก ก็โอเคนะครับ ตรงปลาย ของขาแต่ละขาก็จะมียางนะครับ กันลื่นก็โอเคนะครับ นี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวยึดกล้อง ตัวยึดกล้อง สามารถ ยืดยึดกล้อง ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีส่วนของเกลียว ตัวเมียนะครับ เอาไว้ยึดกับตัวขาแบบนี้ นะครับก็ ยึดไปเลย ก็จะได้แบบนี้ นะครับ โอเค ปรับได้ทั้งแนวนอนแบบนี้จะเป็นแนวนอน นะครับ ปรับมาทางนี้จะกลายเป็นโทรศัพท์จับโทรศัพท์ในแนวตั้ง แบบนี้นะครับ ก็ วันนี้ยังไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ใส่ให้ดูเนาะเพราะว่า โทรศัพท์เราใช้ถ่ายอยู่ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็ มือจับได้ ก็เป็นตัวช่วยนะครับในการถือโทรศัพท์เพราะว่า มันก็จะได้ มุมประมาณนี้ นะครับเอาไว้ ถ่ายงานเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเผื่อ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืม ฝากติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับ